สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ ตอนนี้บ่าย
สามไป
บ่าย 3 สิบ่าย 4 โมงแลงแล้ว ข้า
วาย
ข้าวหยังนี่
ข้าวเที่ยง
<laughs> ข้าวเที่ยง เอ้า เป็นทรงหิวนอนพี่น้อง ก็เลยให้ลูกสาวตำ ว่าบ่คืออีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ มาคือหนาคักหนาแน่แท้ จาดจักบาทพี่น้องครับ ข้าวสวยได้ตำบักถั่ว ผักก็ได้เมนูก็คือนี่แหละ ผักบุ้ง ได้มาแต่ไสละเฒ่า มาคือจังเอเล่แล้วแท้
จะบาท
กับส้มพี่น้อง อ่ะ มา กินข้าวกันครับ ข้าวกินข้าว ขออนุญาตซิมมันก่อนเด้อ มันสิจาดส่ำใด เอาพอไปได้ มันจะเปรี้ยวหน่อย
มันเศร้าเจ็บ
นี่ก็ไอสมัคร
บอกนะ
ส่วนนี้เอามาแต่หนองบัวแดง เป็นไงเนาะ รสชาติ
ก็ได้อยู่
ใช้ได้ไหม มาพี่น้อง ตำบักถั่ว เดี๋ยววันเฮามากินกะ
มันได้
เท่าที่หาได้ วันไป เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ไปยามผู้เฒ่า ส่งให้ส่งนะ ไปก็บ่ได้โดนดอกพี่น้องเอ้ย ภารกิจหม่องหั้นแน่หม่องนี้แน่ ก็นี่แต่หมู่นั้นนั่งเบิ่งตาเหลี่ยมหยาบๆ อยู่นี่จ้ะ <laughs> จักพ่อกับแม่กินหยัง เวลากินตำบักถั่วก็อยากกินนำแม่เนาะ มา มา เขาเจ้าว่ากินนี่แล้วมันจะทำให้
ตาหวาน
สายตาดี
ตาหวาน
ผู้เฒ่ากินนำไหมเฒ่า มากินนั่นน่ะ
มันเป็นจะกินดอก มันเป็นส้ม ก๊อบ เอาไอโฟนไปขาย
ไอโฟนขายได้จักบาท
ไอโฟนขายได้จักบาทชมพู่
<laughs> บ่รู้
ไอโฟนเจ้าอยู่ไส ชมพู่ไปไส
เครื่องไหน
เครื่องเก่า
เก่าอ้าย
มันใช้ได้อยู่
เหรอ
อยู่ไสล่ะลูก
อยู่นำหลานนี่ล่ะ
สอมาใส่เหรอเจ๊
บ่มันได้ใช้แต่อยู่แต่มันใช้ได้อยู่
ทำไมไม่เอามาใช้อ่ะ
มันก็โทรศัพท์หลายเครื่องเนาะ
มันอันนี้ได้บ่อาจารย์อีแม่สิไปซ่อม
เปลี่ยนหน้าจอก็
อืม
ปกติแล้ว
อืม
เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งหรือว่าเจ้าเอาคืนแล้วก็บ่รู้
อืม
แล้วจะขึ้นไปทำไม
อืม
จากหั้นเลาขึ้นไปซ่อม
อืม นั่งเบิ่งถ้าเบิ่งก็จะกินน้ำก็มี
เจ้าไป เจ้า
อืม กินหมากอัน อินทผลัมหนุนมากินน้ำยากัดเสลดแล้วก็ กินคือกันดูเบอร์ไหว จากบาทเดียวมันก็
มีเสียงออกดังก๊อกเลย
ซ้ำข่อยมื้อนั้น
มาพี่น้องกินน้ำกันครับ ข้าวสวย แต่ว่าจำแห้งบ่ค่อยได้ปานใด มันนัวแห้ง
ไก่บระบือ <laughs> ไหว
เดี๋ยวมันพุ่งเข้าตา
น้องหุ่น เอาเทปไปหาเล่น ไปติดนั่นเล่นเมื่อได้รถเต็บ แม่เอาไปเสี่ยงบันไดก็ไปเล่น
เดี๋ยว
น้องหุ่น
เจ็บยัง
เต็บติดของนี่ติดลังติดหยัง
มาพี่น้องกินน้ำกันครับ แต่ละมื้อก็บ่เป็นขาบเป็นเกลือดอก บ่ได้กินยา3มื้อแล้ว จักสิบวกใส่คาบเช้าหรือคาบสวย ไม่ได้กินแล้วก็เสยบ่เนี่ย บ่ถือปากปานใดติ
อยู่ไหนมันกินแล้วมันส้ม ส้มเข้ม
เดี๋ยวของอยู่ไสซั่นน่ะ
มีการบ้านบ่ บ่เห็นมันเฮ็ดการบ้าน น้ำนี่เด้า คันคอ
เน้นก็คือผักบุ้ง ก็เดี๋ยวไปดำนา พาพี่น้องไปดำนาเนาะ บ่ทันได้ย่อไปฮอดนาอยู่ พี่น้อง บอกหยังบ่ออกครับ กินก็บ่ได้หาหรูหาหราหยังดอก แต่ละมื้อตำบักหุ่ง <laughs>
ตำ เออ
เอาตำบักถั่วมันกินได้
มันไม่กินอีกเนาะ ฮะ ตำบักถั่ว เอ้า
เรียกว่าบ่ได้ซื้อ มาพี่น้องได้กินข้าวสวยข้าวงายไปเนาะ ทางนี้กัน แล้วก็เป็นล่าหยัง ล่าหัวเข่าเด้อครับ
มีต้นไฟที่รถไปเรื่อยเลยล่าเจ็บ
ล่าหัวเข่า แต่ละมื้อต้องได้ขี่รถเดียว นี่ไปสารคามมันก็มา หาซื้อสิ่งของพี่น้องมันเรื่อยๆ อยู่พุ่น แต่ละวันมีแต่ไป มีแต่ค่าใช้จ่าย เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ บ่มีแนวกิน นอกจากนี่เลย
จังเป็นยัง
สำบายดีพี่น้อง
โอ้ย
ครับ